บ้าน 160 ล้าน รถหรู100 ล้าน กระเป๋าหรู200 ล้าน นาฬิกาหรู100 ล้าน เครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้า100 ล้านบาท พอพูดถึงคุณเมวาสนาอินทแสงตอนนี้เนี่ยทุกคนหรือในโซเชียลตลอดจนสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ย ก็พากัน ภูมิอกภูมิใจกับความร่ำรวยของคุณเมวาสนาอินทแสง พูดชมว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจได้เก่งมากร่ำรวยอย่างเร็วประวัติเหมือนเดิมเริ่มจากลูกคนจนต่อสู้ปากกัดตีนถีบมาทำธุรกิจได้ร่ำรวยอย่างมหาศาลด้วยความเคารพคุณเมวาสนาอินทแสงและคนแวดล้อมตัวคุณเมตลอดจนโซเชียลทั้งหลายและสื่อมวลชนทั้งหลายที่เชียร์คุณเมผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรกับคุณเมเลยไม่รู้จักซะด้วยซ้ำ แต่ผมชอบแสวงหาความจริงสิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ เรื่องคุณเม ประเด็นหลักมีอยู่ง่ายๆความร่ำรวยคุณเมมีสองด้านด้านหนึ่งคือรายได้ ด้านหนึ่งคือค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนี่รวมทุกอย่างทรัพย์สินทรัพย์สมบัติคุณเมบ้านที่ราคา100 กว่าล้านบาทเงินที่ให้คนกู้ไป400 ล้านให้กับคุณเชนโน่นนี่นั่น แล้วผมให้ท่านผู้ชมดูว่า สิ่งที่ผมพูดนั้น เมื่อเอารายได้ที่คุณเมมีไปลบกับรายจ่ายที่คุณเมพูดมาตลอดทุกเรื่องทุกราวท่านผู้ชมก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันมีคำตอบอีกเยอะเลยที่ตอบไม่ได้ว่าคุณเมย์เอาเงินมาจากไหนมาอีกแล้วท่านผู้ชมประเภทเอาเงินมาจากไหนเนี่ยผมเวียนหัวจริงๆแต่ทั้งหมดที่พูดนี้เนี่ยผมพูดเพื่อเตือนสติคุณเมย์ด้วยคุณเมย์หลังจาก low profile มาแต่ไหนแต่ไรเกิดจู่ๆ hot ขึ้นมา show off ความร่ำรวยของตัวเองอย่างชนิดที่เรียกว่านึกไม่ถึงทำให้ผมอดคิดไม่ได้ถึงบรรดาประเภทคนที่โชว์ความร่ำความรวยในอดีตแล้ววันนี้ก็จบชีวิตตัวเองลงด้วยการอยู่ในคุกบ้างกลายเป็นคนสีเทาไปบ้างเรามาดูประวัติของเธอดีกว่าเธอเกิดวันที่ 7 มีนาคม 2527 ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันอายุ 41 ปีเธอจบแค่ม.3 แต่ลงมาทำงานก่อนมาเรียนสายอาชีพจบปวช.และสอบเทียบปริญญาตรีได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสไตล์เดียวกันเลยจนปากกัดตีนถีบแต่รักการเรียนรักความก้าวหน้าจากนั้นเธอเรียนระดับปริญญาโท2ใบได้แก่บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการการจัดการเชิงกลยุทธ์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็วิทยาการ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มีหนำซ้ำเธอยังเรียนได้ถึงปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาการจัดการภาครัฐและภาคเอกชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็ต้องนับถือความใฝ่รู้ความต้องการจะเรียนรู้มากขึ้นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมคุณเมนี่เคยสัมภาษณ์กับสื่อว่าหลังจบม.3 ทางบ้านไม่มีเงินส่งเลยเข้ามาทำงานร้านอาหารที่กรุงเทพเริ่มจากร้านอาหารตามสั่งแถวคลองตันเมื่ออายุ 16 ปีย้ายมาที่ร้านอาหารซอยแถวหลังสวนหลังเรียนจบปริญญาตรีที่สวนดุสิตทำงานเป็นเซลล์ขายประตูหน้าต่างอลูมิเนียมระหว่างนั้นบริษัทยาผิวหนังชื่อว่า Pacific Healthcare เรียกตัวไปสัมภาษณ์งานก่อนมาทำงานเป็นเซลล์ขายยาในภาคอีสานขับรถไปหาลูกค้าที่เป็นหมอตามโรงพยาบาลวันละ 3 จังหวัดมุมานะมีความเพียรมาก หลังจากที่ได้รับความอนุเคราะห์จากลูกค้ารวมทั้ง connection ที่สั่งสมมาเป็นเซลล์ขายยาได้ 5-6 ปีก็เลยออกไปตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Revo Made Thailand ปี 2558 เพื่อผลิตสินค้าความงามและอาหารเสริมเป็นระบบ OEM ก็คือรับจ้างผลิตอาจจะออกสูตรให้ด้วยใครจะต้องการสร้างครีมทำครีมก็ไปจ้างเธอผลิตเธอมีเภสัชกรช่วยคิดให้ด้วยแล้วก็เธอก็รับค่าจ้างผลิตมาสำหรับผู้ที่อยากสร้างแบรนด์ตัวเอง3 ปีแรกเธอเป็นหนี้สร้างโรงงาน30 ล้านบาทสร้างไปทำไปสุดท้ายทำโรงงานไปกว่า100 ล้านบาทโดยที่เธอใช้เงินสดสุดยอดนะครับแล้วสร้างโรงงานแห่งที่2เพิ่มตอนนี้มีโรงงานทั้งหมด3แห่งมีพนักงานกว่า180 คนมีแบรนด์ที่เคยผลิต 2,000 แบรนด์มีลูกค้าดูแลอยู่กว่า 600 รายต่อมาเธอตั้งโรงงานเพิ่มที่ประเทศกัมพูชาในปี 2566 ตั้งโรงงานในประเทศเมียนมาและก่อตั้งบริษัทผลิตนมแพะที่นิวซีแลนด์ในปี 2567 แบรนด์ที่โรงงานคุณเมนี่ทำให้ดาราหลายคนไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์เตชะณรงค์ไมค์ณภัสสิแฟนสาวสงกรานต์โยเกิร์ตณัชชาหนิงปณิตามดดำคชาตันเจริญลูกสุชาติตันเจริญเป็นต้นนอกจากนี้แล้วข้อมูลทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพบว่าปัจจุบันคุณเมนี่ถือหุ้นอยู่ 11 บริษัทเป็นกรรมการอยู่ 10 บริษัทมูลค่าหุ้นที่ถืออยู่วงเงิน 186,579,411 บาทผมจะไม่แจกแจงแล้วกันว่าบริษัทอะไรบ้างจะเป็นการเสียเวลาบริษัทที่สำคัญคือบริษัท Revomed Group จำกัดซึ่งทำธุรกิจการผลิตเครื่องหอมเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำจดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมด้วยทุนจดทะเบียน 20 ล้านบาทปัจจุบันคุณเมนี่ถือหุ้นอยู่ 94% คิดเป็นเงินและมูลค่า 176.5 ล้านบาทที่ผมบอกว่า รีโวเมดเป็นบริษัทที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรเพราะในจำนวนบริษัท11แห่งที่คุณเมนี่ถือหุ้นอยู่นั้นมีรีโนเวทเพียงบริษัทเดียวที่ดูพอจะมีกำไรผมย้ำนะครับว่าทรัพย์สินที่คุณดิวอิสราหยิบยืมไปนั้นนะครับผู้ชมไม่รวมทรัพย์สินส่วนตัวบ้านรถยนต์ป้ายทะเบียนกระเป๋านาฬิกาหรูเครื่องประดับเพชรพลอยรองเท้าอีกหลายร้อยล้านบาทอาจจะถึงพันล้านบาทด้วยซ้ำชีวิตของคุณเมนี่นั้นเวอร์วังอลังการอย่างไรท่านผู้ชมคงเห็นแล้วแต่ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวมาแต่แรกคงจะไม่รู้ผมจะแจกแจงยกตัวอย่างให้ดูภาพล่างที่ผมเอาขึ้นมานะครับคือภาพรถยนต์โรลส์รอยกับ Lexus ที่คุณเมนี่โดยสารไปออกรายการโหนกระแสทางช่อง 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะมีภาพคุณเมนี่กับสามีนะครับโรลส์รอย Ghost สีขาวคันนี้อย่างน้อยต้องมีราคา 40-50 ล้านบาท ยังไม่นับรวมทะเบียนรถชื่อรวย 8888 อีก 11.1 ล้านบาทรวมแล้วทั้งรถทั้งทะเบียนต้องมีประมาณ 60 ล้านบาทสำหรับทะเบียนรวย 8888 ป้ายแพงราคา 11 ล้านบาทที่คุณเมนี่ประมูลมาเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 3 ปีที่แล้วโดยอ้างว่านำไปใส่รถเบนท์ลีย์รุ่น Flying Spur W12 ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของนิกกี้ณฉัตรเมื่อปี 2565 ว่าเธอซื้อรถคันนี้ไปด้วยเงินสด 220 ล้านบาทแค่รถ 2 คันเบนลี่ 20 ล้านบาทกับโรลส์รอยป้ายรวม 60 ล้านบาทคุณเมนี่ใช้เงินไปแล้ว 80 ล้านบาทยังไม่นับรวมกับรถคันอื่นๆที่คุณโชว์อีกมีทั้ง Lexus Porsche รถอื่นๆและทะเบียนอื่นก็ตีไปอย่างน้อย 100 ล้านบาทว่าถึงมีรถมูลค่า 100 ล้านบาทไปแล้วมาดูบ้านกัน บ้านเธอราคา 160 ล้านบาทเฉพาะห้องน้ำอย่างเดียว 3 ล้านบาทเพราะใช้วัสดุอาร์โมนีโรกาจากอิตาลีโต๊ะกินข้าวใช้ที่วางจานแอร์เมสใบละ 10,000 บาทกระเป๋าสะสมมูลค่ากว่า 200 ล้านบาทแต่กระเป๋าแอร์เมสใบสีขาวในภาพนี้ใบเดียวก็ 15 ล้านบาทแล้วโดยเธอบอกว่าประมูลมาจากร้านแอร์เมสที่ประเทศฝรั่งเศสส่วนอีกใบสีดำสีน้ำตาลนั้นราคา 7 ล้านบาทนาฬิกาหรูคุณเมนี่ยังบอกในรายการดังกล่าวว่าครอบครองนาฬิกา Richard Mille อยู่ประมาณ 6-7 เรือน Richard Mille หรือ RM เป็นรุ่น Limited อย่างต่ำๆเรือนหนึ่งต้องมี 15-20 ล้านบาทอาจจะแพงถึง 50 ล้านบาทผมตีกลมๆให้อย่างน้อย Richard Mille กับนาฬิกาหรูอื่นๆที่คุณเมนี่ครอบครองอยู่ต้องมีราคาประมาณ 100 ล้านบาทเครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้าคุณเมนี่เล่าว่าเส้นแรกของบูการีซื้อตามลิซ่าแบล็คพิงค์ 4-5 ล้านบาทตอนนี้เธอมี 3 เส้นเธอยังซื้อสร้อยทิฟฟานี่ตามโรเช่แบล็คพิงค์เกือบ 10 ล้านบาทไม่นับเสื้อผ้าแบรนด์เนมอีกเป็นตู้ๆทั้งหมดนี้อย่างน้อยต้องมีอีก 100 ล้านบาทท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม นี่แค่บ้านรถเสื้อผ้านาฬิกาเครื่องประดับของใช้ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวคุณเมนี่แล้วก็ตีกลมๆแบ่งเป็นบ้าน160 ล้านรถหรู100 ล้านกระเป๋าหรู200 ล้านนาฬิกาหรู100 ล้านเครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้า100 ล้านบาทแค่5รายการครับท่านผู้ชมรายนี้กินเข้าไปแล้ว660 ล้านบาทเอ้าเรามาดูแหล่งรายได้กับที่มาที่คุณเมนี่กับแฟนคลับพยายามออกมาชี้แจงกันว่าเขาทำบริษัท OEM เครื่องสำอางทำแบรนด์ให้คนโน้นคนนี้รับจ้างผลิตไงเขาถึงรวยมาดูกันว่าบริษัทที่ว่านี้ที่ชื่อบริษัท Revomate Group จำกัดเดิมชื่อบริษัท Revomate Thailand จำกัด ผมดูจากไลฟ์สไตล์กับการอวดรวยคุณเมนี่แล้วผมว่าเธอควรจะมีกำไรปีละหลายพันล้านบาทหรืออย่างน้อยก็ต้องหลายร้อยล้านบาทเรามาดูกันครับพอเราไปเปิดดูบัญชีและผลประกอบการบริษัท Revomate Group จะพบอย่างนี้ครับจากตัวเลขทางการบัญชีที่ส่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าปี 2566 รายได้885 ล้านบาทรายจ่ายรวม785 ล้านบาทเธอกำไร76 ล้าน5แสนบาท แล้วเมื่อย้อนกลับไปปีก่อนๆล่ะตัวเลขทางบัญชีบอกมาอย่างนี้ครับ Revomate ของคุณเมนี่มีรายได้หลัก10 ล้านเมื่อปี 2568 ปีที่แล้วประมาณ12 ล้าน3แสนบาท Revomate ทำกำไรได้เกิน10 ล้านบาทในปี 2563 ประมาณ11 ล้านบาทนั่นก็คือ5ปีที่แล้วก่อนหน้านี้บริษัทนี้ไม่เคยทำกำไรได้เกิน1ล้านบาทเลยสรุปในช่วง9ปีตั้งแต่เธอก่อตั้งมาช่วงปี 2558 2566 มีกำไรสะสม 167 ล้าน8แสน56,414 ล้านบาทตัวเลขทางบัญชีไม่เคยหลอกใครคุณเมนี่และสามีทำบริษัทมา 9 ปีกำไร 170 ล้านบาทผมเพิ่มให้กำไรในปี 2567 ซึ่งยังไม่ปรากฏในข้อมูลอีกเท่าตัว 130 ล้านรวมแล้วเป็นกำไรสะสม 270 ล้านบาทด้วยซ้ำนี่ผมเพิ่มไปแล้วนะ ที่บัญชียังไม่ออกว่าให้อีกเท่าตัวเลยแต่ค่าใช้จ่ายเรื่องไลฟ์สไตล์คุณเมนี่บ้านรถนาฬิกากระเป๋าเครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมปาเข้าไปแล้ว660 ล้านบาทถ้ากำไรบริษัทคุณมีจริงๆแค่หลัก 200-300 ล้านบาทไอ้ส่วนต่างความร่ำรวย 300-400 ล้านบาทที่งอกมาเนี่ยคุณเมนี่ครับมาจากไหนเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดที่คนจะสงสัยว่าคุณเมนี่รวยมาได้ยังไง นอกจากตัวเลข 660 ล้านบาท ค่าไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ว ผมยังไม่ได้รวมตัวเลขอีกหลายอย่างที่ตกเป็นข่าวหรือมีรายงานกับตามหน้าสื่อ เช่น คุณบอกว่าคุณให้คุณดิวยืมเพชรพลอยกระเป๋าไปมูลค่า 62 ล้านบาท แล้วคุณให้ข่าวว่าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณเชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันติดอยู่อีก 400 ล้านบาท ตรงนี้คุณเมนี่อาจจะแก้ตัวหรืออธิบายได้ว่าเป็นลูกหนี้บริษัทไม่ใช่หนี้ส่วนตัว แต่เงิน 400 ล้านบาทไม่ใช่เงินเล็กๆนะครับ การรับช่วงต่อจากบริษัท More Return มหาชนหรือโมท่านผู้ชมครับบริษัทโมเน้นถูกแขวน เพราะว่าผู้ถือหุ้นโมมีอยู่จังหวัดกลุ่มหนึ่งกำลังโดนข้อหาปั่นหุ้น โมคือบริษัทที่ปั่นหุ้น โมเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในงานเทศกาลดนตรี Rolling Loud ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2566 พร้อมสิทธิ์ขาดในการจัดงานในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคุณพูดเองว่าคุณใช้เงินลงทุนหลักพันล้านบาท นี่คุณพูดเองนะฮะ เมนี่วาสนาให้สัมภาษณ์ไม่กี่เดือนว่าการจัดงานเทศกาลดนตรี Rolling Loud ซึ่งจัดขึ้นมาวันที่ 22-24 พฤศจิกายน 2567 ที่เมืองพัทยา ที่ตัวเองทุ่มเงินลงทุนไปนับพันล้านบาท แต่บริษัทที่จัดเงินขาดทุน 360 ล้านบาท ที่น่าสนใจที่ต้องเอามาเชื่อมโยงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเมนี่กับบริษัทโมรีเทิร์นหรือโม ซึ่งเป็นบริษัทที่ปั่นหุ้นนั้น สำคัญมาก ผมพร้อมที่จะลงไปสืบเสาะข้อมูลให้ลึกซึ้งลงนี้ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา นอกจากนี้เมื่อกลางปีที่แล้ววันที่ 3 กรกฎาคม ยังปรากฏความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้น คือบริษัท Health Empire Corporation ซึ่งอ้างว่าประกอบธุรกิจยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ ปีที่แล้วขาดทุน 400 ถึง 450 ล้านบาท ได้แจ้งว่าได้มีการซื้อขายหุ้นบริษัทบนกระดานซื้อขายรายใหญ่ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 จำนวน 50 ล้านหุ้น โดยบริษัทมอรีเทิร์นได้ขายกับนางสาววาสนาอินทแสงหรือคุณเมนี่ ส่งผลให้คุณเมนี่วาสนาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ สัดส่วนถือประมาณ 13% ส่วนโมถือสัดส่วนลดลงเป็นประมาณ 20% จากเดิมที่ถือ 33% คำถามก็มีอีกว่า คุณเมนี่เอาเงินที่ไหนไปซื้อหุ้นตั้ง 50 ล้านหุ้น มีหนำซ้ำจะมีข่าวว่าก่อนหน้านี้บริษัท Health ที่บริษัทโมเคยถือหุ้นใหญ่นี้ บริษัทโมคือบริษัทที่ปั่นหุ้น ก็พยายามเข้าซื้อหุ้นบริษัท Revomed ของคุณเมนี่ด้วยสำหรับเรื่องหุ้นโมนี้เด็กวัยรุ่นหรือชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่คนที่ทำงานเป็นผู้ใหญ่นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ต่างต้องคุ้นชื่อนี้ เพราะประมาณ 2 ปีกว่าที่แล้วช่วงปลายปี 2565 เรื่องการฉ้อโกงหุ้นโม ซึ่งสร้างความเสียหายมูลค่า 4,500 ล้านบาทส่งผลต่อความเชื่อมั่นของตลาดหลักทรัพย์ไทยอย่างรุนแรงผ่านไปเป็นปีๆแล้วแต่คดีกลับยังถูกยื้ออยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ DSI พูดง่ายว่าโมนั้นถูก DSI กำลังดำเนินคดีอยู่ในเรื่องการปั่นหุ้นมาถึงวันนี้ตัวละครและบริษัทโมรีเทิร์นผู้อื้อฉาวเอาตายแล้วกลับมาเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับคุณเมนี่วาสนาเศรษฐีสาวลูกชาวนาคู่กรณีดิวอริสราเสียอย่างนั้นท่านผู้ชมว่ามันเป็นการบังเอิญอย่างร้ายกาจหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับคุณเมนี่ครับผมอายุ 78 ปีแล้วรู้จักคนก็มามากชั่วชีวิตเคยเจอคนรวยระดับมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านแม้กระทั่งแสนล้านมาก็ไม่น้อย แต่ผมเห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างของคุณดิวอริสราและคุณเมนี่วาสนาและผมอดคิดไม่ได้ว่ามันมีหลายอย่างที่แปลกประหลาดหนึ่งการที่คุณเมนี่ให้คุณดิวให้ยืมทรัพย์สินเป็นเครื่องประดับนาฬิกามูลค่า 50-60 ล้านบาทตั้งแต่ของที่ให้ยืมการตัดสินใจยืมวิธีการให้ยืมวิธีการทวงคืนก็แปลกประหลาดคือแทนที่จะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่แต่กลับแจ้งสื่อแทน สองส่วนคุณตัวเมนี่เองก็มีความย้อนแย้งหลายประการมาออกรายการแทนที่จะนั่งรถมาคันเดียวกลับเอารถหรูมาสองคันเหมือนจะมาอวดรวยมากกว่ามาทำคอนเทนต์มากกว่าทำธุรกิจปกติ สามเมื่อย้อนดู background ของคุณดิวและคุณเมนี่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องเทาๆหลายอย่างพูดด้วยความสัตย์จริงว่าผมเห็นใจและผมชมเชยที่คุณมีความพยายามปากกัดตีนถีบจนสร้างเนื้อสร้างตัวจากลูกชาวนาคนต่างจังหวัดมีเงินมีทองมาขนาดนี้ได้แต่อีกด้านหนึ่งคุณเมนี่ผมเป็นห่วงคุณเพราะคุณอวดอ้างความร่ำรวยในโซเชียลอย่างมากอย่างน้อยก็มีประชาชนส่วนหนึ่งที่มีปัญญาเริ่มสงสัยคุณเอาเงินไปจากไหนเพราะคุณอยากดังในโซเชียล ถ้าคุณอยากดังคุณก็ต้องมีที่มาที่ไปเปิดเผยตรงไปตรงมาจริงๆแล้วเนี่ยผมเอาตัวเลขที่คุณปฏิเสธไม่ได้คุณเมนี่รายได้คุณมาจากไหน และรายจ่ายคุณมีอะไรบ้างหากกบลบหนี้แล้วมันต่างกันหลายร้อยล้านบาทเกือบพันล้านบาทคำถามที่วิญญูชนสมควรจะถามคือเอาไอ้ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยไม่ได้รายได้คุณไม่พอรายจ่ายและไอ้ส่วนต่างรายจ่ายคุณนี่กับรายได้คุณเอามาจากไหน คือถ้าจะมาจากไหนถ้าคุณมีที่มาที่ไปคุณต้องชี้แจงและต้องมีหลักฐานพิสูจน์ ถ้าจะให้สิ้นสงสัยเคลียร์คัดตัดจบไปเลย น่าจะมีคนไปร้องกรมสรรพากรตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้และการเสียภาษีของเมนี่กับครอบครัวซะหน่อยกรมสรรพากรอยากตรวจสอบใจทั้งสารแล้วเพราะว่าคุณอวดรวยเหลือเกินอยู่เงียบๆไม่เป็น ถ้าสรรพากรเข้าคุณเมนี่ครับเชื่อผมผมอยู่ในวงการนี้มานานแล้วที่จะเข้าตามสรรพากรคือกองปราบและกองบัญชาการสอบสวนกลางคุณเมนี่ครับแสดงของจริงออกมาหน่อยดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมไม่เชื่อผมพูดทุกอย่างบนพื้นฐานความเป็นจริงผมพูดทุกอย่างตามตัวเลขผมไม่ได้มโนบริษัทที่คุณทำมีกี่บริษัทคุณถือหุ้นอยู่10หรือ11บริษัทแต่บริษัทพวกนั้นไม่มีกำไร บริษัทเดียวที่คุณมีกำไรก็คือบริษัทที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมบวกกำไรคุณของปี 2567 ซึ่งยังไม่บัญชียังไม่ออกผมเพิ่มอีกเท่าตัวก็ยังตอบคำถามไม่ได้ว่ากำไรที่คุณมีจากแหล่งอันนี้ไม่พอค่าใช้จ่ายแล้วคนทรัพย์สินที่คุณมีอยู่คนละเรื่องกันเลยต่างกันเกือบเท่าตัวเกินเท่าตัวด้วยซ้ำหรือว่าคุณมีอะไรที่ร่ำรวยมาแล้วคุณไม่กล้าบอก